สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวหนิงพามากินมาเฮ็ด มากินมา มาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ บ่มีหยังหลายมื้อนี้กินเมนูไข่ ผักกะ ในตู้เย็นเฮามีอิหยังในบ้านเฮามีหยังกะใส่เข้าไปเนาะจ้ะเนาะ ผัดไข่ใส่ผัก ใส่แครอทใส่บวบเหลี่ยมเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็ ใส่เห็ดนี่จ้ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสเขาก็บ่ค่อยอยากให้ออกไปเนาะค่ะเนาะ ต้องอยู่แต่ในบ้านเจ้าของถ้าบ่จำเป็นอีหลีก็บ่ได้ออกไปพี่น้องจ๋า ไปก็ไปแบบว่าบ่คือเก่าจ้าพี่น้องเพราะว่าบ้านสาวหนิงมีคนติดเชื้อหลายคนเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต้อง กักบริเวณเจ้าของนำเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนอื่นนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าไปตลาดสาวหนิงก็สิไปซื้อมาตุนไว้จักอาทิตย์หนึ่งจั่งสิได้ออกไปเทื่อหนึ่งช่วงนี้ก็สิบ่ได้ออกไปไสเลยเนาะจ้ะเนาะ นอกจากไปใกล้ๆบ้านเฮา แล้วก็บ่จำเป็นก็บ่ได้ออกบ้านนี่ก็เงียบเหงาบ่มี รถมีเรือแล่นบ่มีคนย่างเนาะจ้ะเนาะต่างคนต่างหวาดระแวงเนาะค่ะ นี่ง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ ผัดไข่ใส่ไข่จ้ะใส่ไข่ แล้วก็สิอั่น อุ่นต้มจืดให้แม่เพราะว่าต้มจืดยังยังเหลืออยู่เนาะจ้ะเนาะก็อุ่นต้มจืดแล้วก็สินี่ล่ะกับข้าวแลงของเราเป็นจั่งใดพี่น้อง ช่วงนี้ก็กินแบบที่ ที่มี <laughs> ไปก่อน เพราะว่าไปไสบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะกินอาหารเท่าที่เรามีในตู้เย็น เก็บไว้ อันทุกมื้อก็ว่าแม่นได้อาบแอลกอฮอล์เอาเด้พี่น้องซื้อแอลกอฮอล์มาผสมน้ำอาบเอา เมื่อวานก็แล่นหาซื้อของเบิดมื้อเนาะจ้ะง่ายๆจ้ะมีแครอทแล้วก็เห็ดแล้วก็บวบเนาะจ้ะสามอย่างเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ปรุงรสคือเฮากินเฮามักกินรสใดก็ปรุงรสเนาะจ้ะ เอาสาวหนิงบ่ทันซีมเลยนี่พี่น้องจ้ะคาตาเว้าโอ้เป็นจั่งใดหมู่เจ้าสำบายดีบ่จ้ะดูแลพุ่นน่ะบ่วงซีมเนาะจ้ะ <laughs> บ่วงอยู่หม้องหนึ่ง อืมโอเคแล้ว ได้ละจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินข้าวแลงกับหนิงเนาะจ้ะเนาะ นะกับข้าวแลงของหนิงบ่มีอีหยังเลยมื้อนี้ <laughs> กินไข่เมนูไข่เนาะจ้ะช่วงนี้มีหยังก็กินไปก่อนเนาะจ้ะปลาก็มีอยู่ดอกไก่ก็มีอยู่ แต่ว่าเฮ็ดเมนูนี่เพราะว่ามีบวบมีแครอทมีอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ส่วนอันนี้ก็ นี่ก็เผาหน่อไม้ไว้ เคี่ยนเอาไว้ซุปไว้หยังเนาะจ้ะเนาะนี่แล้วก็สิ กินแบบบ้านๆหาแนวอยู่แนวกินข้าวป่าข้าวดองเบิ่นนะพี่น้องนี่เผาแล้วก็เคี่ยนไว้ซุปพี่น้องจ้ะ หน่อไม้โอ้โอ้ควันควัน นะจ๊ะพี่น้อง กับแกงจืดของเฮาก็มีต้มจืด สิอุ่นให้คุณแม่นี่ล่ะกับข้าวของเฮา บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องมื้อนี้ กินไข่ซื้อมาไว้ สั่นได้เอาใส่อันนั้นไว้นะจ๊ะก็ต้มจืดส้มผักก็เป็นแล้วเด้พี่น้อง ส้มผักสาวหนิงเป็นแล้วนี่เป็นแล้วเนาะ ส้มผักนะ เค็ดมื้อเช้านี่เป็นละข้าวนี่มื้ออื่นหนิงก็สิเอาออกเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเอาเอาไว้นี่จั่งสิซื่อๆเนาะจ้ะเพราะว่าบ่ได้คนเข้ากันคือสมัยแต่ก่อนเนาะพ่อกับแม่ตะกี้เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นจะเอาคนใส่กันเบิดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพื่อความเปรี้ยวแต่นี่เวลาเราสิกินเราก็เอาอันทัพพีตักออกทิ้งเลยเนาะค่ะเนาะแต่เปรี้ยวล่ะจ้ะสาวหนิงซิมเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเอาไว้กินแน่แล้วก็สิเอาไป จังหันนำมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะแบ่งไปจังหันนำ มื้ออื่นเฮานี่อันนี้ก็เป็นกะละมังที่สองอันนี้มักน้ำเกลือไว้อยู่นะจ๊ะพี่น้องสาวหนิงมักน้ำเกลือให้เพิ่นอ่อนมื้ออื่นสาวหนิงก็สิคั่น มักน้ำเกลือไว้ต้นหอมอยู่ข้างล่างเด้อจ้ะพี่น้องสาวหนิงสิเบิ่ง นี่ต้นหอมอยู่ตารางพี่ ใส่ต้นหอมมักเกลือไว้ให้เขาอ่อนเฮาก็จังคั่นน้ำมันบัดที่นี้คั่นมือเดียว มือเดียวคือเป็นเลยมื้ออื่นก็ คั่นก็ได้กินเลยเนาะจ้ะเนาะก็เก็บไปกินใส่ตู้เย็นไว้บ่อยากมันสมแห้งก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ ก็เฮ็ดเก็บเก็บอาหารไว้กินอันใดที่ กินอันใดใดก็ได้กินละจ้ะพี่น้องบัดที่นี้นี่เด้ต้นหอมก็อยู่ข้างล่างเนาะจ้ะเนาะใส่ต้นหอมนำกะหล่ำ จังแซ่บเนาะค่ะเนาะจากคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องจ้าคิดฮอดคิดถึงสุขุสุคนเด้อจ้ะเด้อรักษาสุขภาพนำแล้วก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าเนาะค่ะสาวหนิงบ่ค่อยได้ไปเยี่ยมยามเท้าข่าวเพื่อนๆเด้อจ้ะเด้อช่วงนี้ ก็ จิตใจก็ <laughs> ก็ย้านแน่อยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮามีมีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะจ้ะเนาะมีลูกที่บ่ค่อยแข็งแรงนำอ่าเป็นหยังมามันก็ลำบากเนาะค่ะเนาะก็ดูแลสุขภาพดูแลกันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจสาวหนิงสิเข้าไปกดหัวใจไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อมีเวลาว่างหรือว่าจั่งใดสาวหนิงจั่งสิไปตอบคอมเมนต์และพยายามไปเยี่ยมยามถามข่าวเพื่อนๆทุกคนคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณสำหรับหลังไมค์ที่มาให้กำลังใจสาวหนิงเนาะจ้ะเนาะให้สู้ๆเด้อเพิ่นว่าให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะหนิงก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็มีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆคือกันเด้อค่ะเด้อคิดสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนาประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาเนาะค่ะเนาะสู้กันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮายังมีลมหายใจอยู่ก็สู้ก็เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องไปซาแต่ก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ายากอีหลีพี่น้องเพราะว่า บ้านนอกค่ะมันติดมันก็มันก็ไปไวคือกันเพราะว่า เขาบ่ได้กักโตเนาะจ้ะเนาะเขามาเขาก็เลาะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเขาก็เลยต้องกักบริเวณประมาณ สิบสี่ วันก่อนถ้ายังบ่มีผู้ใดเพิ่มก็คือโอเคเนาะค่ะพี่น้องจ้ะแต่ถ้าเพิ่มก็ต้องปิดหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะปิดหมู่บ้านห้ามออกไป ใส่ไป แบบข้างนอกไปอั่น หาคนอื่นหาหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้หนิงก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะตะวันคอยแลงละเฮ็ดกับข้าวสู่แม่สู่ลูกกินก่อน เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนทุกบ้าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆป้าๆอาๆทุกคนหนิงเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อสู้ๆไปนำกันจ้าจับมือกันไว้นานๆนะคะ คิดถึงทุกวันภาวนาว่า ให้มันจบแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องขอให้เจอแต่เรื่องดีๆและเรื่องร้ายๆให้ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ลมพัดเพไปทางอื่นเนาะค่ะเนาะไปไกลๆกับ บ้านเมืองของเฮาให้เจอแต่สิ่งดีๆร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อจ้าเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า